Vlad and Niki.
1 2 3สตรอเบอรี่ เฮ้ย ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ เฮ้ย พร้อมแล้ว ปี๊บปี๊บไอติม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 
โอ้ <laughs> สวัสดี แม่ชอบสตรอเบอรี่ โอ้ดีเลย นี่จ้ะ แต่มันไม่ใช่ของจริงนี่นะ ขอโทษนะคะ เอาอันนี้ก็แล้วกันน่ะ
เงิน
แม่อยากได้ไอศกรีมของจริงอะ <laughs> เราจะต้องหาไอติมจริงๆซะแล้วสิ
เย้
โอเค โอเค เราต้องตรวจสอบส่วนผสม นมถั่วเหลือง น้ำตาล แล้วก็ไขมัน <gasps> คริส มันมีไขมันกับน้ำตาลเยอะเกินไปอะ
โอเคครับแม่
มาทำไอศครีมผลไม้ดีกว่า
ได้เลย สับปะรด
เราต้องมีสับปะรดนะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลสดๆ เราต้องมีแตงโมสดหนึ่งลูกนะจ๊ะ อันเนี้ยของลูก โอ้ ดีมากเลยจ้ะ
กล้วย
กล้วยสดๆ มาทำไอศครีมที่ดีต่อสุขภาพกันนะ
ครับ
เราจะต้องใช้แตงโมกับสับปะรด เย้ <laughs> ไม่มีน้ำตาล ไม่มีรสชาติ เราจะต้องใช้เครื่องปั่น
1 2 3 4
พร้อมแล้ว แตงโม สับปะรด สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
โอเค อร่อย
เราพร้อมแล้ว
แน่นอนจ้ะเราพร้อมแล้ว โอเค
ใช่ เนี่ย
ไฮยะ ได้เลย สดาน เอากีวีสดมาดีกว่า นี่ของลูกนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าว ว้าวเป็นไอศครีมที่ดีต่อสุขภาพจริงๆเลย
เดี๋ยว ไอศครีมไอศครีมหวัดดีคริส
พี่ขอไอติมหน่อยได้มะ
แตงโมสตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล
อยากกินแอปเปิลจัง พอไม่มีน้ำตาลแล้วดีต่อสุขภาพนะ
ใช่
ว้าว ทำไอติมดีๆแสนอร่อยได้ที่บ้านเลยนะบ๊ายบายบายครับ
บายครับ
อร่อยจัง
อ่าฮะ
โอเค
นี่ลูกกวาดของแม่นะ
เอามาให้ผมเถอะ
ให้ก็ได้แต่ช่วยงานแม่ก่อน
ได้ครับแม่
เก่งมาก
แม่ครับเสร็จแล้ว
เลือกสีเลย
ชมพูครับ
โอเคสีชมพูนะ
ขอบคุณครับ
ไอศกรีมสตรอเบอรี่อ้าว โอ้ไอศกรีมบลูเบอรี่ เย้
ไอศกรีม
อ้าวนี่ ถ้าช่วยแม่เดี๋ยวแม่ให้กินไอศกรีม
โอเคครับแม่ โอ้ มาเริ่มกันเลย โอเค เย้ หวัดดีครับแม่ผมเสร็จแล้ว
โอ้ขอบคุณมากนะเอาไปเลย
ขอบคุณครับ อร่อยฮะ อร่อย
น้ำผลไม้โอ้ โอ้แอปเปิ้ล
อ๋อผมอยากกินน้ำผลไม้
น้ำผลไม้ทั้งหมดเป็นของแม่ ถ้าช่วยแม่ทำงานเดี๋ยวแม่ให้กิน
โอเคครับแม่ แม่ครับแม่ผมทำเสร็จแล้ว
เก่งมากคริส
อร่อย
อ๋อฉันชอบเทียน หา ไม่ได้ผลเลยอ่ะโอ้ ฉันอยากได้อีก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลคริสช่วยแม่หน่อยสิ
ได้ครับ ผมช่วยเอง เสร็จแล้ว
ว้าว <laughs> ได้แล้วขอบคุณนะมาเล่นกันเถอะ
เตะบอลกันครับ
เต้นเต้น โอ้โอ เต้นเต้น หา โอ้ ขอมือหน่อยคริสขอบคุณที่ช่วยนะเล่นให้สนุกเลย <laughs>